ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานวันนี้นะคะ ขอบคุณพี่ลินนะคะ ที่เป็นแม่งานวันนี้นะคะตื่นเต้นมาก แล้วก็ขอให้พรดีๆทุกๆคนอวยพรให้แม่อังนะคะ ขอให้พรดีๆกลับไปหาทุกคนนะคะ แล้วก็อยู่เป็นครอบครัวใหญ่และลมใต้ปีกให้ไรอันตลอดไปนะคะ รักทุกคนนะคะ
ให้หนูอวยพรบ้างแล้วเดี๋ยวให้ป๋าปิดท้าย ปีนี้แม่ก็50เท่าไหร่51 51แล้วก็ขอให้แม่แข็งแรงแรงนะครับ แล้วก็อยู่กับหนูเป็นนานอยู่กับน้องเป็นนานๆแล้วก็ขอให้แม่ไม่เครียดขอให้แม่นอนหลับพักผ่อนแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงอะไรที่หนูช่วยได้หนูก็จะช่วยให้เต็มที่นะก็ทำหน้าที่ของหนูเองนะครับ แล้วก็บอกทุกคนด้วยนะครับ ว่ามีอะไรก็ไม่ต้องไปแม่นะครับไม่ต้องฟ้องเพราะว่าเขารู้อยู่แก่ใจแล้วผมก็โดนอยู่แล้วด้วยนะครับไม่เป็นไรนะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่คุณแม่ทำตัวสวยแล้วก็แข็งแรงทุกๆวันนะครับ รักแม่ครับ ขอหอมแก้มถ่ายรูปหน่อยครับ แบบการละคร ขอบคุณครับ ให้ป่าอวยพรบ้าง ไม่สวย อย่าสิเรานามสกุลเดียวกัน เมื่อก่อนฮะ
ก็สวัสดีครับทุกท่านครับผมวัน
แล้วแถวนี้มีตำรวจนอกเครื่องแบบป่ะ จับไปเลย
ก็ ขอให้คุณแม่อังนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญ มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต แล้วก็ อยู่เป็นคุณแม่ที่ดีของลูก แล้วก็ดูแล
หอมแก้มหอมแก้มถ่ายรูปหน่อยหอมแก้มหน่อย ให้แม่หอมด้วยแม่หอมด้วย ให้จุ๊บเหม่งด้วยจุ๊บเหม่งด้วย แล้วป่าจุ๊บเหม่งแม่ด้วย เฮ้ยเดี๋ยวคืนนี้ไปนอนด้วยนะ คืนนี้ไปนอนด้วยถ้าแล้วบ้านน่าจะไม่ค่อยน่าอยู่วันนี้